ครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เป็นจุดนะอยู่ทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นทางขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับจะมีรูปหลวงพ่อนะฮะรูปหลวงพ่อเขียนคือเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏนะฮะ ข้างหลังท่านนะครับก็จะเป็นเจ้าพ่อขุนด่านนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นพ่อขุนด่านนะครับที่อยู่ในของแนวด้านนี้นะท่านผู้ชมนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะเรื่องการขึ้นเขาดูแลคนขึ้นเขานะที่เป็นนับล้านคนทีเดียวนะครับในเทศกาลงานนมัสการรอยพุทธบาทนะครับประจำปีนะครับอันนี้นะงานนมัสการรอยพุทธบาทนี่ก็จะมีขึ้นที่ วันหนึ่งค่ำเดือนสามนะครับทุกปีไปนะครับตัวนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะฮะสันเขื่อน นะครับที่จะนำผู้คนมาแสวงบุญนะครับที่จะได้บูชารอยพระบาทบนยอดเขาคิชฌกูฏนะครับ แต่ตอนที่ภาพมองมาด้านไกลๆนี้นะฮะจะเป็นภาพตอนนี้เขาทำการปิดเขานะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับสามสิบเอ็ดไปแล้วนี่ก็คือห้ามขึ้นเขานะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วเป็นงานประเพณีนะครับขึ้นที่จริงแล้วเขามีคนขึ้นขึ้นลงขึ้นลงตามปกติอยู่นะครับแต่นี่ที่ภาพที่ผมให้ให้ดูนะฮะภาพที่ให้ดูนี่คือการปิด ปิดแบบไม่ไม่ได้ถาวรแต่ว่าคนเอา เอาคอนกรีตนะฮะมาตั้งขวางนะครับเป็นเขตของทางอุทยานนะครับสำนักงานอุทยานแห่งชาติจังหวัดจันทบุรีบนยอดเขาคิชฌกูฏนี้นะครับนี่ฮะเป็นเส้นทางนี้จะมีกรมการป่าไม้อยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะครับด้านของหน้าหลวงปู่เขียนเนี่ยนะครับเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏเนี่ยนะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้ที่มีหลายคนหลายท่านนะครับ ก็ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าใครเป็นคนสร้างทางบนยอดเขาคิชฌกูฏให้เจริญ ก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาขนาดนี้นี่ครับพระองค์นี้แหละครับพระองค์นี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่าในโลกก็ว่าได้นะครับท่านคือเทพเจ้าแห่งเขาคิชฌกูฏครับ พระครูธรรมสรคุณหรือหลวงพ่อเขียนนะครับขันธทโลนะฮะอดีตเจ้าวาดวัดกระทิงนะครับ นี่นะครับเป็นรูปปั้นนะครับรูปนี้นะเป็นเป็นภาพที่เป็นภาพที่ผมนะถ่ายไว้แล้วก็เป็นภาพที่ท่านเนี่ยนะฮะไม่เคยถือไม้เท้านะไม้เท้าพญานาคมาก่อนเลยนะครับไม่เคยถือนะครับหลวงพ่อเนี่ย เท่ากับจำความได้ว่าหลวงพ่อไม่เคยถือไม้เท้าพญานาคเพราะท่านมีความศรัทธานะฮะว่าพญานาคเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสูงส่งนะฮะเรื่องราวต่างๆนะท่านจะไม่ถือไม้เท้าของพญานาคเอ่ยนะฮะหรือเป็นต่างๆนะท่านจะถือไม้เถาวัลย์ไม้ต่างๆที่ท่านชอบถือนะฮะที่จำความได้ที่ผมติดตามท่านมาตลอดระยะทางเป็นสิบกว่าปีแล้วนี่แหละนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เป็นภาพนี้นะฮะเป็นภาพที่ท่านถือไม้เท้าพญานาคแล้วก็หล่อขึ้นมาเป็นทางตั้งอยู่ทางขึ้นเขานะครับนะฮะหล่อเมื่อปีนี้แหละครับปีห้าสิบเจ็ดนี่นะหล่อแล้วก็มาตั้งไว้นะฮะ แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์อย่างทุกอย่างเลยนะในรูปปั้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีคนขึ้นไปทำกิริยาต่างๆนะครับ ตรงนี้นะฮะที่ภาพไม่สวยไม่งามนะครับ แต่จริงๆแล้วผมสันนิษฐานว่าท่านไม่โปรดกับภาพนี้แน่นอนนะท่านไม่โปรดเพราะท่านไม่เคยถือไม้เท้าพญานาค นะครับ ท่านไม่โปรดแน่นะฮะอันนี้ก็คือรำลึกถึงท่านนะครับ พระครูธรรมสรคุณนะครับ แต่ฟุตนี้ไปนะฮะเรามองลงไปจริงๆนะฮะนี่เตาบูชาที่ก็ทำไว้ให้นะครับและนี่เตาบูชานี่ตรงนี้จะเป็นสถานที่บอกว่าปิดเขานะห้ามขึ้นเด็ดขาดนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่เป็นสันเขื่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม